าลงโคตรลงรไปศพเอาลงทีเด er ียวพร้อมกันสศพเนายเคยก็น um> uh ้องเคยเนาะเป็นคเคยเพิ่นไปสอดป่าเนาะแล้วก็ไปสอดหรือว่าจังไดนี่ล่ะ สิ่งศักดิิ์สทธิ์หรือว่าจังไรกับโบหงเนาะสิ่งที่เขาเนี่ยมบงเห็นกับว่สามารถรดดดูได้เนาะมันก็ได้ตายไปพร้อมกันเอาไปกินฮอร์สเอาไปกินพูกพี้นี่แม่แสดงความเสียใจน้ำขอบข้ผู้สูญเสียเนาะออาสาธุ่ซบคู่ซบคู เป็นเสืองตะกอนครูตะกอนคบ้าจาเป็นขังแดกแดกก็ไขขังเดียวเนาะที่บ้านน่าซักที่ตายครูกันเลยสิเป็นเห็นรถจั่วออกเป็นรถออกหน้าเขานี่อจั่วกันรถจั่วกันชอบกำลังเขื่อนมากเนาะกูว่านจะขวานออกแดดจั่วกันละครูขับรถจั่วอันที่เด็ด กี่กอหลังทีเดียวสองศพลงคูกันเนาะเองคูกันไม่ิกูอะไร เขแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เกี่ยวเนาะที่ได้สูญเสียเชาวรักของครอบครัวเขาเสียเขแสดงความเสียใจทั้งกัวเพิ่งก็เลยไปสวด 안녕내 여러분 <놀람>

Chôm, trôm Chàng cốt Wow, cái <laughs> cốt gì đâu hay là như thức, bóng ngoài <laughs> ก็ทำโมยาเก็ไดปาเราังย <laughs> ้เิโคตรโมยิก็โคตอยู่หมดเลยเนาะ่ม่งกลียตทีเนาะอออันนี้มาไม่ได้กลับไปไม่ได้กินก๋อเรือยเลย